สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ น้องชื่อเด็กชายธีรพัฒน์ร่วมรักนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องปังปอน ตอนนี้น้องก็อายุ6 ขวบแล้วค่ะ น้องเป็น ลมชักนะคะ ตั้งแต่ เขาเกิดมาได้2 เดือนครึ่ง เขาก็ ผ่าสมอง3 ครั้งค่ะ ผ่าสมอง3 ครั้ง แล้วก็เจาะคอด้วยค่ะ เจาะคอทีนี้ตอนแรกคุณหมอให้ทางจมูก นี่ก็มาให้ทางท้องอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ให้อาหารทางท้องอันนี้ ทีนี้ ตอนนี้มัน ไม่มีเงินที่จะไปซื้อแพมเพิร์สหรือว่า ผ้าก๊อซที่ปิดคอที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอวานผู้ใจบุญ ช่วยน้องด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ